เอาแล้วเอาเลย
อ่ะเบญจเพสแม่นะเบญจเพสทุกปีเลยแม่ มาเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูป
ได้ครับ
มา
ไม่เลย
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้หน่อย กดปิดยัง อันนี้เป็นของขวัญนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่แล้วของขวัญวันเกิดยายด้วยนะ เป็นของขวัญที่มีคุณค่าทางใจนะคะ
รู้อยู่ว่าทางใจแต่ว่ามันแกะยากเมื่อคืนเนี่ย
เอาเป็นคนแพ็คเองนะคะ
ตายแล้ว
สั่งทำอย่างดี
นั่นมันแกะไม่ได้เลยนะ
ช่วยไหมพ่อ
ได้อะไรเนาะ
เห็นแล้ว
ใครใคร
ยิ้มแล้วก็ยิ้มแล้ว โอ้ยไปไหนแล้วก็ไปด้วยกัน
เอาไว้โฮมเวลายายอยู่บ้านจะได้คิดถึงหลาน เวลาตาไปออกกองจะได้คิดถึงหลานนะคะ เอาไปโฮม
เวลาตาโกรธกับยายไปนอนโรงแรมก็จะได้ห่อกันที่ไปได้กลับบ้าน
ไม่โกรธกันง่ายกว่าค่ะ
ไปไปไป
พร้อมเขยสะใภ้เมียหม่ำน้ำตาคลอ ลูกเซอร์ไพรส์ไม่รวยแต่ทำให้แม่ได้ เอ็มบุษราคำโพสต์ภาพอบอุ่นลงในไอจีพร้อมหน้าพร้อมตาในวันเกิดคุณแม่มดภรรยาหม่ำ มกจ๊กตลกชื่อดังพร้อมเผยภาพและคลิปตายายกับหลานๆ พร้อมของขวัญที่ถูกใจและลงแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดยายมดสาวสวย 2,000 ปีขอให้ยายมีความสุขในทุกๆวันร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานๆมื้อนี้พายายมาเซอร์ไพรส์เพราะตั้งแต่เรียนจบจากอเมริกาพ่อกับแม่ก็ไม่เคยกินเทปันกันอีกเลยมื้อนี้ตากินเยอะมากส่วนยายก็ยิ้มไม่หุบเลยเหมือนที่บอกกับแม่ไปว่าเอ็มไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรแต่สิ่งไหนที่พ่อกับแม่อยากได้และเอ็มทำให้ได้เอ็มก็จะทำให้รอยยิ้มของพระอรหันต์ในบ้านคือบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ของขวัญที่ทำให้มันคือคุณค่าทางจิตใจ ขณะที่มดก็โพสต์ภาพครอบครัว พร้อมลงแคปชั่นว่า 25 มกราคม 2564 วันเกิดยายมดขอบคุณลูกสาวลูกเขยหลานน้อยพายายมดมาเซอร์ไพรส์ลูกชายลูกสะใภ้ก็ซื้อของสวยๆมาให้ยายรักเธอที่สุดพร้อมเผยคลิปลูกเซอร์ไพรส์จนแม่น้ำตาคลอฝากกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ